สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหลอนฝึกหัด อยู่กับผมนายณัฐชัยแซ่โง้ชื่อเล่นอาร์มมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพฝึกในตำแหน่ง editor รับบทเป็นพิธีกรในวันนี้ครับ และเรื่องราวของ EP นี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กใต้นะครับผมเกี่ยวกับผีมโนรา เรื่องราวนี้จะหลอนน่ากลัวขนหัวลุกขนาดไหนเราไปรับฟังกันครับ และเรื่องราวของพี่สาวมโนรา จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้แขกรับเชิญก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ผมขอเรียนเชิญแขกรับเชิญครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมนายภูมิรินทร์บุระ มาจากวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษครับ วันนี้มีประสบการณ์
แล้วเราเป็นคนเชื่อเรื่องผีไหม
ส่วนตัวไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่
โดยส่วนตัวนะ อ๋อเราไม่เชื่อแต่เราไม่ลบหลู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของ พี่สาวมโนราของเราเนี่ยมันเป็นยังไงในเล่าให้กับ
ผมจะเกริ่นก่อนว่า ทางภาคใต้ก็
อืม
ครอบครัวที่แบบมีเหมือน มโนราเนาะเขาก็จะ คนที่มีลูกสาวเขาก็จะพาไปสอนไปเรียน
อืมอืม
ก็จะเป็น พี่สาวเขาแบบไม่แม่ไม่ได้อยากให้แบบไม่ได้อยากให้ไปทำแล้ว
ก็คือไม่ได้อยากให้เป็นมโนราแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
ไม่ได้อยากให้ ใช่ใช่ใช่ เขาก็จะพาไป รำ เขาเรียกว่ารำอะไรลืมละ
รำแก้รำอะไรอย่างงี้เหรอ
อ่า ใช่ใช่ feel เหมือนประมาณนั้น
เพื่อที่จะไม่ได้เป็นมโนราต่อแล้ว
ใช่
โอเค
ก็แม่เขาก็พาไปรำพาไปอะไรแล้วทีนี้ช่วงที่เขาพาไปรำเนาะพี่บีผมจะขอได้พี่บีแล้วกัน
นามสมมุติพี่บีนามสมมุติโอเค
อ่านามสมมุติแล้วกันพี่บีเห็นผู้หญิงคนนึงใส่ชุดรำเนี่ยแหละ
อืม
แต่ปกติอะชุดรำมันจะสมัยนี้จะเป็นพวก ลูกปัดเนาะ
อืมอืม
ลูกปัดเป็นอะไร แต่ที่เขาเห็นคือเป็นผ้าผ้าล้วนเลย
อืม
แกรำ แกแล้วทีนี้พี่บีบอกว่าเห็น แม่แม่ เออคนเนี้ยรำพี่คนเนี้ยรำสวยจัง
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ณจุดไหนที่สถานที่
เป็น โรงมโนราโรงรำ
อ๋อโรงมโนรา
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ก็พาไปรำเห็นพี่สาวเขาบอกรำสวยแม่ก็พยายามทำ หลีกเลยหลีกเลยทำเป็นไม่รู้ไม่ได้ยินเลย
อืม อืมไม่สนใจก็คือแม่ไม่สนใจอา
ใช่ใช่ทำไม่ได้ยินไปเลยก็คือพี่สาวเขา พี่บีอ่ะ คือหันไปมองแล้วแบบเหมือนเขาคุยกับพี่สาวคนนั้นว่าแบบให้สอนให้พี่จับรำไหม
อืม
ทีเนี้ย ตอนนั้นพี่บีเขายังเด็กแล้วเนาะก็เลยแบบได้ค่ะตอบไปว่าได้ค่ะ ทีนี้เขาก็รำ เลยกลายเป็นว่าแบบทุกคนที่แบบเห็นพี่บีรำอ่ะว่าแบบเอ้ยไม่เคยรำจริงหรอ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบนั่นจากนั้นก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรรำหันไปปุ๊บ พอรำเสร็จก็เป็นลุงเจ้าของโรงเขาบอกว่าเดี๋ยวอีก21ปีพอเขาอายุ21ปีเนาะ ก็ต้องมาลำอีกที
อืม
ทีนี้เขาก็ไปเรียนอยู่ที่ เขาไปเรียนอยู่ นครศรีธรรมราชมหาลัยหนึ่งแล้วกัน
อืมอืม
ผมจะบอกว่ามหาลัยไหนไปเช่าหอ
อืมไปเช่าหอ
อยู่กับเพื่อน3คนแต่ตอนเขามาคนเดียว
อืม
มาคนเดียวมากับแม่ก่อน เอาของมาก่อน
อันนี้ก็คือพี่บีใช่ไหมนามสมมติอืมเข้าหอ
ใช่ใช่ครับพี่บี ก็ ไป มาที่หอแหละ กำลังยกของยกอะไรกันเลย
อืม
หนักมาเลยยกไม่ขึ้นหนัก ก็ ยกขึ้นไปทีนี้ก็มีพี่2คนเขามาแบบมาใจดีอ่ะจะมาช่วยยก
อืมอืม
ก็มาถามว่าอยู่ห้องไหนห้องอะไรพอพี่บีตอบไปว่าห้อง306พี่2คนทำหน้าอึ้งไปสักพักนึง
อืม อ่า
ก็ช่วยยกต่อแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องตอนแรกว่าจะช่วยแบบยกของเข้าห้องอะไรเดี๋ยวพี่ช่วยได้แค่นี้เขาบอกพี่ช่วยได้แค่นี้ได้แค่หน้าห้อง
อืมก็คือยกไปไว้ตรงไหน
ไว้หน้าประตูห้องเขาไม่ใช่
อ๋อไว้แค่ตัวอยู่ตรงหน้าประตูแต่ว่าเขาจะไม่เข้าไปในห้อง
ใช่เขาไม่เข้า ใช่ครับใช่
อ่า
ทีนี้แม่ก็แม่กับพี่บีก็เลยคุยกันว่าทำไมอยู่ๆทำไมเขาทำหน้าอึ้งอย่างนั้น
อืม
ก็ไม่คิดอะไรกันก็ยกเขาก็ยกของกันเข้าไป ทีนี้ตอนแรกพี่บีจะอยู่ที่นอนมี3ที่เนาะ
ก็คือในห้องจะมี3เตียงนอนถูกไหมอ่า
ใช่ใช่ครับ ตอนแรกพี่บีจะอยู่หน้าสุด
อืม
แต่ทีเนี้ย แม่บอกว่าเข้าอยู่ข้างในเลยเพราะเดี๋ยวเพื่อนค่อยมาทีหลังเข้าอยู่ในสุดไปเลยมันกว้างด้วย
อืม อืม
มันจะกว้างสุดเนาะข้างใน ก็เลยไปอยู่ข้างในทีนี้ก็ผ่านมาประมาณ2อาทิตย์มั้งน่าจะประมาณ2อาทิตย์ เขาก็เพื่อนเขามาอยู่กันแล้วแหละอะไรกันแล้วก็มีเหตุการณ์ ที่ว่าเหมือนเห็น ไม่ได้เห็นดิเริ่มแรกคือได้ยินก่อน
อืมอืม
ได้ยินเหมือนมีคนเรียกฝ้ายพี่ฝ้ายคือพี่คนหนึ่งที่มาอยู่
อ๋อก็คือเพื่อนที่มาอยู่กับพี่บี
ห้องด้วยกัน ใช่ครับใช่
อืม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 
เหมือนมีคนเรียกแต่ก็ไม่ได้แบบพยายามหาแล้วแหละแต่ก็ไม่เจอว่าใครเรียก
อืม
ก็อย่างว่าถ้า เหมือนที่เขาเคยที่แบบเขาบอกกันว่าแบบถ้าเห็นหรือได้ยินอะไรก็อย่าไปทักเนาะ
อย่าไปทักอ่าใช่
ก็เลยกลายเป็นว่า ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเอ้ยแต่ผมลืมเล่าเหตุการณ์ผมลืมเล่า อย่างนึง
อืมอืม
คือ มันจะมียันแปะอยู่หน้าประตูฝั่งด้านในนะฝั่งด้านในห้องไม่ใช่ฝั่งด้านนอก
อ๋อช่วงที่มาเช่าอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่ผมลืมเล่ามันมียันทีเนี้ยเขาก็เลยไปเหมือนไป ตอนแรกไม่รู้ว่ายันอะไรก็ถ่ายเพื่อนดูเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันนั่นแหละ ถ่ายเพื่อนดูแบบไม่รู้ว่ายันอะไร เพื่อนบอกเพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกันทีนี้ก็เลยแกะออก
อ๋อก็เราคือก็คือพี่บีเนี่ยเป็นคนแกะออก
พี่บีแกะออกใช่พี่บีแกะออก
โอ้ย
ครับ ก็เขาไปแกะออกเนาะทีหลังจากนั้นเขาก็เริ่มได้ยินเสียงได้ยินอะไรกันบ้าง นิดๆหน่อยๆทีเนี้ยมันมีคืนนึง เป็นพี่ฝ้ายที่อยู่ซ้ายสุดที่อยู่หน้าประตูห้อง
อืม
เขาฝัน แบบมีผู้ชาย ตัวเป็นผู้ชายตัวใหญ่
อืมฝันว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ๆ
ๆใช่มายืนอยู่ตรงหน้าประตู
อา
ทางอยู่ด้านในห้องแล้วนะอยู่ในห้องแต่อยู่หน้าประตูใช่
หน้า อ๋อในห้องอยู่หน้าประตู
มองที่นอนสามที่เตียงเนาะเขาก็มองสามคนแต่แค่มองแต่มองแต่ไม่มีหัวนะ
อืม ไม่มีหัวเหรอ่แล้วเรียกมองได้ไง
จะเรียกวามองได้ปะ <laughs> เขาเหมือนหันมาทางเห็นเรียกว่าหัน
เขาเรียกว่าลักษณะท่าทางเหมือนหันมาทาง
เหมือนหันมาทาง
คุณบีอา
ใช่ใช่หันมาทางคุณบีหันมาทางพี่ฝ้ายหันมาทางพวกพี่ๆเขาสามคน
อืมๆ
ประมาณนั้น ก็ผ่านมา ได้ช่วงนึง มันเป็นจุดที่ว่าน่าจะน่ากลัวที่สุดของห้องนั้นห้องนี้นั่นแหละ
อืม
ก็คือมีได้ยินเสียงเหมือนเสียงดนตรี
ดนตรีแนวไหน EDM
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
อีสาน
อีสานอ๋อเป็นเพลงเป็นดนตรีอีสาน
ใช่เหมือนเป็น เหมือนเป็นวงอะไรแหละ
อาๆๆ
ก็แบบได้ยินเสียงพวกดนตรีก็เลยแบบไม่รู้พี่แกกล้ามากนะพี่แกแง้มประตูไปเปิดดู
อ๋อคือเสียงมันลอดมาทางประตูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขา
แล้ว ก็เลยเปิดประตูออกไปดูว่าเสียงต้นตอเสียงมาจากตรงไหน
ใช่ครับแต่เป็นไม่ใช่ประตูทางเข้าด้านหน้านะแต่เป็นประตูเขาเรียกประตูอะไรประตูนัดไอ้ตรงช่วง
ระเบียงเหรออาประตูระเบียงเปิดประตูระเบียงดูออกไปดู
ระเบียงใช่ใช่ใช่ เขาไปดูแล้วทีเนี้ยก็เห็น เป็นผู้เหมือนแห่ เป็นผู้ชายร่างใหญ่
อาเป็น คล้ายๆขบวนแห่ใช่ไหมที่แบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมองลงไปที่มันอยู่ชั้น3ใช่ไหมถ้าเป็น 306 ก็คือมองลงไป
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่
ที่พื้นถนนก็เหมือนเห็นขบวนแห่ ถูกไหม
ใช่ครับเป็นชายร่างใหญ่แต่ไม่มีหัว
อาก็คือคนเดียวกับที่ฝันนั่นแหละ
น่าคิดว่าเป็นคนเดียวกัน
ที่ อืมๆ
ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรหาบเหรอใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่าน่าจะหาบ
อือๆๆ
เป็นหาบเหมือนเป็นผู้หญิงแล้วเขาหันมามอง
ก็คือบนหาบเนี่ยมีผู้หญิงนั่งอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ หันมามอง มันเลยกลายเป็นแบบมันน่ากลัวนะเอาจริงที่ผมฟังจากพี่เขาเล่าก็น่ากลัวหันมามองว่าแบบมาแอบมองคือเหมือนแบบเขาพี่ผู้หญิงคนผู้หญิงอะที่อยู่บนหาบอะ
อืม แบบ อืม
พูดว่าแบบ มาแอบมองมาแอบมองทำไมมาแอบมองหรืออะไรเงี้ย
อ๋อหมายถึงบอกคนที่ดูอยู่ว่ามาแอบมองทำ
เหมือนเขาหันมาแล้วก็ หันเงยขึ้นไป
แบบแล้วเขาบอกว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอะไรงี้เปล่า
ไม่เธอไม่รู้บ้างเลยไม่ใช่
อ๋อ ก็คือหันมาแล้วบอกว่ามาแอบมองมาแอบมองก็คือเหมือนบ่นบ่นอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมๆๆ
แต่ว่าพี่แก แทบไม่โดนอะไรเลย
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนอื่นที่โดน
อาๆก็คือคนที่เห็นเนี่ยคือฝ้ายพี่ฝ้ายถูกไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ฝ้ายกับเพื่อนเพื่อนแก
แค่เขาแค่เห็นขบวนแห่แล้วก็เจอแค่เหตุการณ์นั้นถูกไหม อาแล้วหลังจากที่พี่ฝ้ายเขาเจอแล้วคนอื่นเป็นยังไงต่อ
คนเขาก็เล่าให้กันฟังเนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยมันก็
อืม
เขาก็ไม่ค่อยได้เจออะไรหลังจากนั้นก็คือผมจะ มันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญแหละก็คือจะข้ามมาอันนี้เลยแล้วกัน พอเขา21เขาต้องกลับมาลำ
รำมโนราต่อ
ใช่เขาต้องกลับมาลำอีกรอบหนึ่งเขาก็
อืม
เข้าไปที่โรงลำเขาเนาะ
อืม
เขาก็จะเขาเห็นพี่คนเดิมพี่ผู้หญิงคนนั้นเลยที่จับเขาลำตอนเด็ก
อ่ะอันแป๊บนึงนะไอพี่ผู้หญิงคนเนี้ยมีคนเห็นเขาไหม
ๆคนอื่นไม่เห็น
คนอื่นก็คือมีแค่คุณบีใช่ไหมที่
ใช่
เห็น พี่สาวนางรำคนนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับมีแค่พี่บีที่เห็น
รวมถึงตอนที่ สอนรำด้วย
ใช่
ก็เลยมีเหตุการณ์ที่ทักว่าเอ้ยไม่เคยรำมาจริงๆหรอเพราะว่า พี่สาวคนนั้นน่ะสอนคุณบีรำแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่เห็นถูกไหม
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
ถึงขั้นว่าจับมือจับแขนลำ
อ่า
แต่คนอื่นไม่เห็นทีนี้เขา
ก็คือเราคุณบีกลับมาในเหตุการณ์ที่คุณบีเนี่ยเขาได้ไปรำปล่อยถูกไหม
ถูกต้อง
อืมอืมอืมแล้วมันยังไงต่อหลังจากที่คุณบีเขามารำปล่อยแล้วไปเจอกับพี่สาวคนนั้นอีกทีหนึ่ง
เขาก็เจอแล้วทีนี้พี่ผู้หญิงพี่ เขาก็เหมือนมาพูดว่าแบบ พี่รอเรามานานมากเลยนะ
อืม
มีรอกันด้วย
อืม
แล้วทีนี้ เขาก็ถามว่าแบบอยากให้พี่สอนรำเหมือนแต่ก่อนไหม
อืม
แต่พี่บีไม่ได้พูดอะไรพยักหน้า
อ่า
แล้วก็รำทีนี้พอรำเสร็จเขาจะมีการมันไม่เรียกว่าเศียรอ่ะมันเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร เขาก็ เพราะเวลารำเสร็จก็จะถอดเนาะ
อืมอืม
ทีนี้พอเขารำมันเลยตอนรำเขาก็จับรำก็จับรำเหมือนทุกแต่เหมือนตอนแรก
อืมอืม
แต่ว่าพอเริ่มจะถอด เศียรผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมขอใช้แทนคำว่าเศียรแล้วกัน
อ่าได้ได้ได้
พอเขาจะถอดเศียรออก
อืม
พี่ผู้หญิงคนนั้นทำหน้าเศร้า
ก็คือไม่อยากให้ถอดออกถูกไหม่
ใชๆๆแล้วพี่ทีนี้พี่บีก็เลยหันไปถามว่าแบบจะเศร้าทำไม
อืม
ตอนแรกเขาจะถอนพี่บีปัดเลยปัดมือเลยไม่ให้ถอด
อ๋อก็คือคนเนี่ยกำลังจะถอด เศียรออกแล้วแต่ว่าพี่บีพอเห็นพี่สาวคนนั้นทำหน้าเศร้าก็เลยปัดออกไม่ให้ถอดถูกไหม
ใช่ ใช่ครับใช่
อ่าอ่า
เขาก็ถามพี่บีก็เลยถามไปว่าพี่จะเศร้าทำไม
อืม
พี่สาวมโนราคนนั้นเขาเลยถามว่าเขาเลยบอกว่าเขาเลยบอกว่าแบบจะไม่ได้เจอกันแล้ว
อืมจะไม่ได้เจอกันแล้วเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่บีเขาจะไปรำใช่ไหมอืมอืม
ใช่คือ แกบอกว่าแกรักลูกหลานทุกคน
อืม
อยากให้แบบอยากให้ อยากอยู่อยากดูแล
อืม
ทีนี้พอถอดปุ๊บ พี่ผู้หญิงก็ค่อยๆหายไปเลย
ต่อหน้าต่อตา
ใช่ๆๆทีนี้พี่บีก็เลยคิดไปว่าแบบ มันหน้าที่ที่แบบเขาไม่ค่อยเจอที่คนอื่นเจอแทนน่ะอาจจะเป็นแบบเดี๋ยวมีพี่คนนี้ดู
คอยอ๋อคอยปกป้องอยู่
คอยดูแล ใช่เลยไม่ได้เจออะไรมาก
อืมอืม
เหมือนคนอื่นเขาเจอ มันก็จะมีประมาณนี้
อ่าเรื่องทั้งหมดมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของ คุณบีเนาะที่ไปเจอเนี่ยก็คือ
อา
พี่สาวมโนราถูกไหมแต่ว่าเป็นพี่สาวที่มาดี
ใช่ใช่ครับใช่
เหมือนแบบว่าการที่คุณบีเขาไม่อยากจะรำมโนราต่อแล้วเนี่ยก็เลยไปรำปล่อยมโนราแล้วก็ พี่สาวมโนราเขาก็รู้สึกเศร้าอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่ไปอยู่ที่หอเนี่ยก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยได้ประสบพบเจอแต่ว่าคุณบีเขา ไม่ได้เห็นอะไรด้วยถูกไหมเพราะว่าเหมือน
ใช่
คุณพี่สาวมโนราเนี่ยเขาคอยดูแลคุณบีอยู่
น่าคิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม อืมอืมอืม ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวนะ
ครับ
ค่อนข้างน่ากลัวค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยพี่ก็กลัว ผีนางรำอยู่แล้ว
ไม่ต่างกันครับ
แต่ว่าพี่สาวพี่โนราคนนี้เขาก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นคอยปกปักรักษาแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบไม่ค่อยน่ากลัวมากมันจะไปน่ากลัวเฉพาะตอนที่ไป
ไปเจอตอนอยู่หอ
อยู่เจอหอมากกว่าแบบหัวขาดนั่งบนหาวอะไรเงี้ย
มียันแล้วไปแกะด้วย
มือบอนนะคุณบีเนี่ยไปแกะยันได้ไง
เออมันไม่ควรแกะนะต้องควรติดไว้
เวลา เป็นพี่พี่เห็นยันปุ๊บพี่ออกแล้วในวันนั้นเลย
ไม่อยู่แล้วหาของอื่นดีกว่า
ไม่อยู่แล้วใช่พี่อยู่ที่อื่นแล้ว
เออเป็นผมผมก็ทำงั้นเหมือนกัน ถึงไม่เชื่อแต่ ก็หวั่นอยู่ดี
พี่ ถึงแม้ว่าพี่จะเสียมัดจำไปแล้วพี่ก็จะไม่แกะยันออก
<laughs> โอเค
พี่จะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละโอเคก็เอาเป็นว่าเรื่องทั้งหมดของน้องฟานเนาะเด็กใต้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณประสบการณ์ดีๆนะครับจากน้องฟานนะครับผมที่มาแชร์กันมาบอกต่อกันนะครับสำหรับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
EP นี้นะก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อของน้องฟานครับฝากคอนแทคอะไรไว้หรือเปล่า
ครับผม มีIG กับ TikTok ครับนี่
บอกชื่อเลยครับบอกชื่อไป
อ่ะ phoom_bula ครับผม
ทั้งคู่เลยไหมหรือว่า
ไม่ครับ TikTok เป็นอีกอันหนึ่งเดี๋ยวให้กราฟิกขึ้นดีกว่า
โอเค
จำไม่ได้
กราฟิกขึ้นปึ๊บตรงนี้ครับก็มีเท่านี้เนาะ
ครับผม
สำหรับ EP นี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับเราสองคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับผมขอบคุณครับ
อ่า ครับ